Siam Smile เที่ยวที่นี่มีแต่รอยยิ้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Siam Smile
เที่ยวที่นี่มีแต่รอยยิ้มค่ะ
ใช่แล้วครับ วันนี้นะพวกเราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กันที่อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ใช่ค่ะ และที่เรายืนอยู่นี่นะคะ ก็คืออุทยานแห่งชาติกุยบุรีค่ะ แล้วก็คือนี่ค่ะ ท่านในอำเภอกุยบุรีนะคะ ที่วันนี้จะพาเราเนี่ยไปชมสัตว์ป่าทั้งหลายนะคะ ก็จะมีช้างป่า กระทิง
และบัวแดงครับ
วัวแดง และมีสัตว์อย่างอื่นด้วยไหมคะ
ครับมีครับทั้งเสือโคร่งสมเสร็จ
อ๋อเสือโคร่งสมเสร็จก็มีนะคะ
โอ้ มีเยอะแยะมากมายครับ ขออนุญาตแนะนำชื่อก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คุณพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทรครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ เราไปดูกันเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวได้เวลาแล้ว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะค่ำซะก่อน
ครับ
เดี๋ยวช้างหนีครับ
ค่ะ ตามเรามาเลยค่ะ
ได้ครับ
มา
Siam Smile
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปที่ไหนคะท่านผู้
ครับในป่ากุยบุรี
อ๋อค่ะ
ซึ่งผมเรียนว่าป่ากุยบุรีเนี่ยจะมีประวัติและความเป็นมาที่น่าสนใจ
ค่ะ
โอ้โหครับ
ในพื้นป่ากุยบุรีเนี่ยเป็นแหล่งที่รวมความหลากหลายของระบบนิเวศและก็ชีวภาพ
อืม
เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด
ค่ะ
เป็นช้างเผือกถวายพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ สัตว์ช้างและสัตว์ป่าอยู่อย่างสมบูรณ์มาตลอด
อ๋อ ค่ะ
จนกระทั่ง มีนายทุนบางคน มีราษฎรบางราย เข้ามาบุกรุกแผ้วถางป่าแล้วก็ปลูกสับปะรด
อืม อืม
จนทำให้ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นจังหวัดที่ปลูกสับปะรดมากที่สุด
มากที่สุด
ใช่
ในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อันนี้เรารู้กัน
แต่ผลจากการปลูกสับปะรดช้างลงมากิน พอช้างลงมากินสับปะรดคนก็ว่าช้างสร้างความเดือดร้อน
ค่ะ
แต่ช้างพูดไม่ได้
อ้าว เนอะ
ถ้าพูดได้เขาคงบอกว่าพ่อเขาปู่เขาเดินมาตั้งนานแล้ว
ใช่ก็เขาอยู่ตรงนี้มาก่อน
อืมค่ะ
ครับ
นี่นะ
ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างในรุนแรง
ค่ะ
ครับ
จนวันที่ 20 พฤษภาคม 2540 มีการพบช้างป่า2ตัวเพศผู้และเพศเมีย
ค่ะ
ตายพร้อมกัน
อ่าฮะ
เพราะโดนวางยาพิษในสับปะรด
อ๋อ อ๋อ
พอปี 4142 ช้างตายเพิ่มอีกหลายตัว บางตัวถูกวางยาพิษ
ค่ะ
บางตัวถูกยิงตายบางตัวถูกเผานั่งยางและบางตัวก็โดนวางเรือใบ
อืม โอ้
การวางเรือใบคืออัตปูตอกไม้และหงายขึ้นให้ช้างเหยียบ
โอ้โห
แล้วพบเรือใบในป่ากุรีเกือบ200
อ๋อ
อัน เหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยนำความเศร้าสะเทือนใจสู่ชาวไทยทั่วประเทศ
ค่ะ
ทั้งทีวีสื่อมวลชนหนังสือพิมพ์ลงข่าว
อือ
จนกระทั่งความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาท
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงพระทัยในช้างป่ากุยบุรี
ค่ะ
ท่านรับสั่ง ให้นำผืนป่าที่ในบุกรุกกลับมา จึงกลายเป็นโครงการฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจึงเกิดขึ้น
ค่ะ
ในปี 2542 แต่ก่อนที่นี่เป็นป่าสงวนแห่งชาติ หลังจากช้างตายอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจึงเกิดขึ้นในปี 2542 วันที่
ค่ะ
5 กรกฎาคม 2542 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระดำรัสสวนกับช้าง
ค่ะ
ท่านรับสั่งว่าช้างควรอยู่ในป่า เพียงแต่ต้องสร้างแหล่งอาหารให้กับช้างเพียงพอ
ค่ะ
การปฏิบัติต้องไปสร้างแหล่งอาหารในป่าเป็นแปลงเล็กๆและกระจาย กรณีช้างออกที่ชายป่าต้องให้ความปลอดภัยกับช้าง
ค่ะ
ครับนับตั้งแต่ปี 2542 จนบัดนี้ ชาวอำเภอกุยบุรี อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ทหาร WWF มูลนิธิและองค์กรต่างๆได้ร่วมกัน
ค่ะ
น้อมนำกระแสพระราชดำริพระเจ้าอยู่หัวมา
ค่ะ
นี้ที่นี่ กลายเป็นพื้นที่ตัวอย่างที่คนกับช้างอยู่กันอย่างสันติ
โอ้
ที่นี่
เยี่ยม
เป็นพื้นที่ตัวอย่างที่นักท่องเที่ยวสามารถมาดู ได้
ค่ะ
และพื้นป่า ที่เคยแห้งแล้งพื้นป่าที่เคยโดนบุกรุกตอนนี้ฟื้นคืนกลับมา มีการทำโป่งทำฝาย
ค่ะ
มีการสร้างแหล่งน้ำ
ครับ
ป่าได้คืนกลับมาแล้ว
โอ้เยี่ยมเลย
คืนมาเป็นธรรมชาติ และที่นี่เองมันจึงเป็นเหตุผล
ค่ะ
ที่ทำให้ช้างกระทิงวัวแดงสามารถออกมาเดินเล่นกินหญ้ากินน้ำได้อย่างวิถีชีวิตของเขา
ค่ะ อ๋อ
และนี่ คือที่มาที่ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถมาดูช้างกระทิงวัวแดงได้ทุกวันในกุยบุรีซาฟารีแห่งเมืองไทย
อืม ค่ะ อืม
นี่ถ้าคนไทยไม่มีในหลวง
ค่ะ
รับรองไม่ได้เห็นช้าง
ค่ะแล้วอย่างคนที่เข้ามาดูนี่คือก็คือต้องนั่งรถเข้ามาดูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะเดินป่าไปดูได้ไหมคะ
เดินไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยอันตรายนะคะ
ครับ อันตรายครับ และการนั่งรถเนี่ย ถ้าเราจะมาดูช้างเนี่ย ก็ควรจะมาถึงกุยบุรีเนี่ย
ครับ
ประมาณ 3 โมงเย็น
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วเราก็สามารถขับรถแล้วก็ไปดูช้าง ซึ่งกำลังและเล็มหญ้ากระทิงกำลังกินเล็มหญ้าวัวแดง แล้วท่านสามารถที่จะเห็นได้นะครับ
อืม อืม
ทีนี้ช้างและสัตว์ป่าเนี่ยเขาจะหากินตอนเย็น
ครับ
ทั้งยันสว่าง
อ๋อยันสว่าง
อ๋อ
ยันสว่าง
นี่แสดงว่า
เขา
เลย
เราอยู่กันค่ำมืดได้
จะหากินช่วงกลางคืนตลอดเลย
ใช่ครับเขาจะหากินตั้งแต่เย็นเพราะฉะนั้นเรามาดูแล้วมาดูที่นี่ ท่านไม่ต้องส่องสัตว์
ค่ะ
ท่านไม่ต้องใช้ไฟส่องท่านมาดูแล้วก็เห็นได้เลย
อ
นะครับได้เห็นืได้เลย
ม เพราะที่อื่นนี่มันไม่ได้เลยนะคะต้องมีกำหนดกฎเกณฑ์นะคะต้องไปส่องเวลานั้นเวลานี้นะคะ
นั่น
ครับ แต่ที่นี่เราสามารถดูกลางวันได้
ค่ะ อืม
ผมเรียนเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะดูช้างกระทิงวัวแดงได้ทุกวัน แล้วที่นี่กลายเป็นพื้นที่ตัวอย่าง แม้กระทั่งอินเดียเนปาลภูฏานก็มาดูงานที่เรา
โอ้
แล้ว
อ๋อ
เยี่ยมมาก
ที่นี่นะครับ เราสามารถที่จะ ยืนยันได้ว่าเห็นสัตว์ป่าได้ทุกวัน และเป็นสัตว์ป่าแท้ๆในซาฟารีเมืองไทย
ๆครับ
อืม
ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างที่นี่ไม่มี
อืม
ที่นี่อดีตมันเคย แต่ตอนนี้ที่นี่ไม่มีปัญหาความขัดแย้งแต่เรามีปัญหาเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับคืออะไร
เป็นอะไรคะ
ปัญหาเพิ่มเติมช้างและสัตว์ป่าอดอยาก
อ่า
ผมเรียนว่าช้างเนี่ยกินวันละ250 โลต่อตัวต่อวัน
โอ้ โอ้โห
เรามีช้างเนี่ยประมาณ200
250
กว่าตัวมีกระทิงเก้งเนื้อทรายตะหาก
อือฮึ
ครับ
ช้างและสัตว์ป่ากินวันละ100,000 โล
โอ้โห
ครับ
ต่อวันนะคะ
ต่อวันครับ ช้างเนี่ยกินน้ำวันละ200 ลิตรต่อตัวต่อวัน
ค่ะ
ปัญหาของเราคือประจวบคีรีขันธ์เนี่ยแล้งมา3 ปี
ค่ะ
พอแล้งมา3 ปีมันจึงเป็นปัญหาให้ช้างและสัตว์ป่าของเราเนี่ยไม่มีจะกิน
ค่ะ
เมื่อไม่มีจะกินก็เลยต้องเดิน พอเดินไปเสร็จบางทีก็แตกฝูงไปพม่าบางตัวก็แตกฝูงลงไปทางใต้ บางฝูงก็หนีขึ้นไปทางเหนือแล้วก็ไปเจอปัญหาตรงที่ว่าโดนฆ่าตาย
อ๋อ อืม อืม อืมระหว่างทาง
อย่างเมื่อปี 54ผมเรียนว่าช้างของเราเนี่ยถูกฆ่าตายเพราะ เขาเดินออกไปแล้วก็ไปกินสับปะรดที่เขาเจ้าปราณบุรี
อ๋อ
ค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นไอ้นายทุนเจ้าของเนี่ยก็เลยโกรธที่ช้างจุงมากินสับปะรดก็เลยเอาไฟล้อมรั้ว
เขาไม่ ครับ
อ๋อ
เอาไฟล้อมรั้วใช้เครื่องปั่นไฟ2 ตัวตัวหนึ่ง500กับอีกตัว 300 โวลต์800
โอ้
โวลต์
สูงมากนะน่ะ
พอช้างลงไปกินปุ๊บก็ตายทันที
ตายเลย
ครับนี่คือปัญหาของเรา
อย่างช้างเนี่ยได้กินวันหนึ่งเนี่ย250 กิโลแล้วช้างกินอะไรคะในป่าเนี่ยคะ
เออ
ก็กินฮะทั้งใบไม้ทั้งหญ้าและก็มีต้นไม้ซึ่งเขาชอบแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศมันเปลี่ยน
เมื่อก่อน อืม ค่ะ
พอเปลี่ยนเนี่ยทำให้ต้นไม้หรือว่าใบไม้ที่เขาจะกินเนี่ยลดลง
อ๋อ
อืม
และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราต้องปลูกหญ้
ค่ะ
ครับ
าเพื่อมาเลี้ยงช้างแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องปลูกไม้ยืนต้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืนกับเขา
อืม อ่าใช่ค่ะถ้าปลูกแต่หญ้าอย่างเดียวไม้ยืนต้นไม่ปลูกก็เลยยากค่ะ
ครับ ครับ ปลูกแต่หญ้า ใช่ครับและเราก็จะมีกิจกรรมยิ่งในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราก็จะมีการปลูกต้นไม้เพื่อเลี้ยงช้างนะครับปลูกต้นไม้โดยใช้การปลูกนะครับทั้งคนและรวมใช้หนังสติ๊ก
อืม
เราจะฮะหนังสติ๊กเนี่ยจะผูก เอาดินมาหุ้ม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยิงหนังสติ๊กคนไหนยิงแรงดีก็ยิงไกลต้นไม้ก็เกิดไกลคนไหนแรงไม่ดีก็ยิงใกล้
อ๋อ
อ้าวเหรอคะอุ๊ยอยากมายิงบ้างจัง
ครับเราจะมีทำ เพื่อปลูก
เออ
เลย
ต้นไม้เชิญครับเรียนเชิญ
นั่นน่ะสิ ก็แล้วแต่แบบ
ช่วงใกล้หน้าฝนท่านก็มา
เออ
และอีกอันนึงคือการปลูกหญ้าอย่างที่ผมเรียนว่าเนื่องจากขณะนี้
อืม
ไม้ที่เขาจะกินนะครับแหล่งอาหารของเขาน้อยลง
ค่ะ
เราก็เลยต้องมีการปลูกหญ้า
ครับ
เป็นการปลูกเพื่อประทังให้เขา นะครับ
อืมค่ะ
แต่นี่การปลูกเนี่ยเราก็ต้องใช้หญ้านะครับเป็นหญ้าพื้นเมือง
ค่ะ
หญ้าลูซี่หญ้ากินรีสีม่วงนะครับเพื่อให้เขาได้กิน
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันโป่ง ผมเรียนว่าโป่งธรรมชาติเนี่ยมันหมด
ค่ะ
ครับ
สัตว์ทุกชนิดเนี่ยจะต้องโดยเฉพาะสัตว์กีบเนี่ยต้องกินโป่ง
อาใช่
แต่เนื่องจากโป่งธรรมชาติหมด
ค่ะ
สัตว์ต้องกินเพราะว่ามันจะมีเป็นวิตามินนะฮะแล้วก็มันจะเป็น
ครับ
เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงมีแคลเซียม
อามีแคลเซียม
นะฮะเพราะฉะนั้นโอเคสัตว์ต้องกิน
อืม
ครับ
แต่ปัญหาคือเนื่องจากขณะเนี่ยอากาศมันเปลี่ยนโป่งธรรมชาติหมดเราเลยต้องทำโป่งเทียม
ค่ะ อ๋อ
วิธีการทำโป่งเทียม
อ๋อ อาทำยังไงครับ
เราก็คือขุดดินนะฮะขุดดินเนี่ยกว้าง4
ค่ะ
เมตรยาว4 เมตรลึก1 ศอก พอขุดดินเสร็จเราก็เอาเกลือใส่
ครับ
อืม
เอาเกลือใส่เสร็จแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็เกลือใส่ดินกลบ3 ชั้น พอ 3 ชั้นเนี่ยเราก็ปล่อยทิ้งไ
อืม
ครับ
ว้นะครับน้ำฝนน้ำค้างลงมามันจะคละดินกับเกลือที่เราลงเนี่ยให้ดินเค็ม2 อาทิตย์ช้างกินได้
อืม อ๋อ
2 อาทิตย์ช้างกินได้
ก็ไม่นานนะคะ
แล้วจะได้วิตามินได้เกลือแร่เหมือนกับของธรรมชาติเลย
ครับ ได้ครับได้แล้ว ค่าเหมือนใกล้ผมชาติแต่ปัญหาก็คือ2 อาทิตย์ช้างกินได้แต่3 เดือนช้างกินหมด
ค่ะ
ต้องมาเก้งครับครับลองดูครับนะฮะเห็นไหมฮะเก้งด้านขวา
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับดูเห็นไหมนะ
อ๋อตัวนิดนึง
น่ารัก
นะฮะ
นี่ยังไม่เต็มวัย
ยังไม่เต็มวัย
อันนี้เราเข้าไปเนี่ยลึกประมาณกี่กิโลคะเนี่ย
ที่เข้าเนี่ยประมาณ7 กิโลครับ 7 กิโล
7 กิโลนะคะก็จะเห็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ของสัตว์เกือบทุกชนิดนะคะที่ท่านนายอำเภอกำลังเล่าให้เราฟังอยู่นี้นะคะ
ครับ
อันนี้รถที่ทั่วๆไปนี่มาได้ไหมคะพวกรถเก๋งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รถเก๋งเข้าไม่ได้ครับรถเก๋ง
ไม่แนะนำนะคะ
ไม่แนะนำ
รถตู้ไม่แนะนำครับก็ต้องใช้รถของ
4 wheel
มัคคุเทศก์ท่องเที่ยวที่นี่
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งก็คือชาวบ้านของเรา
ครับ
ซึ่งรวมตัวกันเป็นชมรมมัคคุเทศก์เราก็จะมี
อ๋อ
อ๋อ
รถให้เช่าในราคาคันละ750 บาท
อือฮึ
นั่ง10 คนครับ
ต่อหนึ่งเที่ยวเหรอคะไปกลับนะคะ
ต่อหนึ่งเที่ยวครับไปกลับครับ10 คน
ค่ะเริ่มเห็นนกแล้วนะคะ
นกอะไรเนี่ย
<laughs> อย่างทริปหนึ่งเนี่ยค่ะที่ไปกลับนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมง
ใช่
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอไปเสร็จเนี่ยก็จะอยู่ยันมืดเลย
อยู่กันยาวค่ะติดลม
เพราะว่าเขา จะติดลมแล้วก็ได้เห็นภาพช้างเห็นสัตว์รวมทั้งวิวสวย
<laughs> อ๋อ
อยากเห็นแล้วสิ
ๆครับ
ก็พูดถึงว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่เดียวแล้วก็ที่แรกนะคะในการอนุรักษ์เรื่องนี้
เนาะ
ครับ
โดยตรงเลยนะคะ
แล้วก็แบบให้เป็นธรรมชาติจริงๆของเขาเลยไม่มีการ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นซาฟารีที่เราเคยไปนี่คือจำลองนะคะแต่ที่นี่ค่ะของจริง
แต่ง อันนี้ของจริงของแท้ครับ เราก็เข้าไปในป่าจริงๆอะ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอุทยานต้นแบบนะคะที่จะให้อุทยานที่อื่นเนี่ย เป็นแนวทางในการทำแบบอย่างแบบนี้นะคะ
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
Siam Smile
ในอำเภอมีภาพแบบนี้ให้ด้วยใช่ไหมคะ
มี เราลองอ่านก่อนแล้วเราจะรู้ว่าไม่ได้เสือล่า กระทิงมันล่าเสือ
เอาเหรอเอาเหรอคะ
ว้าว
ลองอ่านดูนะลองดูนะฮะฝูงเลยไล่เขา
โอ้โห
แล้วเขาก็มายืนหอบตรงนี้
อ๋อหอบแฮกๆเขาเหนื่อย
ที่เขาแลบลิ้นเนี่ยเขายืนหอบนะฮะเขาเหนื่อยเพราะโดนเสือโคร่งไล่เอ้ยประทานโทษโดนกระทิงไล่
โดนกระทิงไล่
อื
ครับโดนกระทิงไล่
โอ้โห
มคือกระทิงไม่ใช่น้อยนะคะเป็นฝูงเลย
ครับกระทิงเยอะฮะกระทิงเยอะเนี่ยอันนี้เป็นภาพจริง
เออ อืม
นะฮะจริงฮะ
มันเป็นภาพสวยมากเลย
มันแล้วแต่ที่เราจะนะฮะเนี่ยเป็นภาพจริงที่เรามีเป็นฝูงอย่างนี้
ที่บรรยากาศแบบนี้เราหาได้ยากเนาะ
เนาะ
ฮะมีฮะ
อืม
และนี่เป็นกระทิงป่าช้างป่าเสือป่าหมดไม่มีการ เลี้ยง
ไม่มีแต่ง
อ่า
ทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมชาติเพราะ
เติมไม่มีอะไรเลย
อ่า
ฉะนั้นการดูของเราเนี่ยในหลักเกณฑ์เนี่ยฮะก็คือเรามีกฎกติกาอยู่4ข้อ
ครับ อือฮึ
ที่จะมาดูสัตว์ป่าในที่นี่1จะต้องไม่ส่งเสียงดัง
ค่ะ
เพราะเสียงของเราเนี่ยช้างเขาจะหูดีและสัตว์ป่าทั้งหลายหูดี
ไว้
ค่ะ
ประการที่ 2ก็คือถ้ากลุ่มแรกเสียงดังกลุ่มหลังต้องดู
อ๋อ
อื
อืม
นี่คือ
มค่ะ
เพราะเขาจะหนีไปเลย
ข้อแรก ใช่ฮะ
ค่ะ
ข้อที่2เนี่ยกล้องต้องไม่ใช้แฟลช
อืม
อ๋อค่ะ
นะฮะข้อที่3โทรศัพท์ปิดเสียง
ปิด อ่าค่ะ
เป็นระบบสั่นได้
ค่ะอืม
ข้อที่4การแต่งกายต้องสีกลมกลืนธรรมชาติ
อืม
หมายถึงเสื้อผ้าที่เราใส่
ก็ควรจะเป็นแบบสีเขียวสีดำ
นะฮะใช่ฮะสีเขียวสีดำสีเทาน้ำเงินนี่
ค่ะค่ะพอได้นะคะใส่รองเท้าแดงนี่กระทิงจะตื่นไหมคะ
ได้ครับ แต่ถ้าออกเป็นสีเหลืองสีแดงเนี่ยนะฮะช้างก็มองเห็น และสัตว์ป่ามองเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นโอเคเนี่ยในกฎกติกา4ข้อเนี่ยคือข้อห้าม
อ๋อ อืม ค่ะ
ที่การที่มาดูสัตว์ ท่านจะต้องมีข้อห้าม4ข้อนี้
อ๋อ
ครับและการดูช้างหรือว่าสัตว์ป่าที่กุยบุรีเนี่ย
ทุกคน
ท่านสามารถมาได้ทุกวัน แล้วก็ 3 โมงเย็นคอยมาถึงที่นี่
อืม
เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ทุกวัน
อืม
ทีนี้กรณีถ้าเกิดท่านเอารถเก๋งหรือรถตู้มา
อืม ค่ะ
เราจะไม่อนุญาตให้เข้า ต้องใช้รถปิกอัพนะฮะเพราะว่าทางค่อนข้างจะขรุขระ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดท่านมาท่านอาจจะมาเช่ารถ
ค่ะ
ครับ
ของมัคคุเทศก์ท่องเที่ยวก็คือชาวบ้านแถบนี้
อืม อื
นะครับเพื่อจะมาดูสัตว์ป่าในป่ากุยบุรีได้
ม ค่ะ
อ๋อเช่าแล้วขับเข้ามาเองได้ใช่ไหม
ไม่ฮะเราจะมีมัคคุเทศก์เรา
ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ขับ
อ๋อต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่
มีคนของเราพาครับ
จริงๆต้องมีไกด์นำทางแหละ
ต้องด้วยความชำนาญทาง
เราจะ
ใช่
ด้วย
มีครับ
ถามว่าบางคนเขามีพวกโฟร์วีลเข้ามาเองเนี่ยก็ไม่ได้นะคะไม่
ฮะเพราะ
ก็
อนุญาต
นี่ห่วงเพราะสัตว์ในนี้จะเป็นสัตว์ป่าทั้งหมด
ค่ะและตอนนี้นะคะท่านนายอำเภอก็พามาดูศาลช้างค่ะ นี่นะคะ อันนี้คืออะไรคะท่านนายอำเภอ
ครับนี่กระดูกขาเขาครับ
กระดูกขาของช้าง
อ๋อกระดูกขาจับได้ไหมคะผู้หญิงจับได้ไหมคะ
ครับกระดูกได้ครับจับได้ครับ
เพราะว่าสุภาพสตรีห้างขึ้นเลยไม่กล้าจับอะไรเลย
อ๋อจับได้
นี่ครับจับได้ครับกระดูก
<laughs> อนุญาตค่ะ
มากเลย
ขาช้าง
โอ
หนัก้นะเนี่ย
ยหนัก
ครับ
กระดูกขา
เนี่ยถึงว่านะคะ นี่ข้างเดียว
ครับ
นี่กระดูกไม่รวมเนื้อหนังกล้ามเนื้อนะคะ
ครับ
<laughs> ยังหนักขนาดนี้เลย
นี่คือกระดูกแค่ท่อนเดียวของเขา นะฮะแค่ท่อนเดียว
ทั้งตัวเนาะ
ครับถ้าทั้งตัวจะมากกว่านี้นะฮะ
ค่ะ เจอช้างแล้วค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลย
ยังไม่เริ่มเลยมั้ง
ครับตอนนี้เราลงมาที่จุดหน้าผานะครับเป็นจุดชมช้างกระทิงวัวแดง
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีจุดที่จะชมเนี่ยหลายจุด
ค่ะ
แต่ณขณะนี้นะครับออกที่นี่ก็เลยพาน้องเนี่ยมาชมก่อน
ค่ะ
นะครับ บริเวณด้านนี้นะครับถัดไปนี่ก็คือพม่า นะครับ
อ๋ออันนี้เทือกเขาอะไรคะ
ข้ามเขาไป
อันนี้คือเทือกเขาตะนาวศรี
ตะนาวศรี
ครับแต่ห่างจากจุดนี้ไปก็ประมาณ16 กิโลเมตร
อ๋อก็ไม่ไกลนะคะ
ก็ไม่ไกลครับแต่สภาพป่าจะอุดมสมบูรณ์ตลอด
อืม
นะครับและจุดนี้ตอนนี้เราจะสามารถเห็นช้างได้หลายๆจุด
ครับ
วันนี้น้องมาเนี่ยจะเลยให้ดูจุดนี้ก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นช้าง
เฮ้ยผมเห็นแล้ว
ทั้งแม่ช้างลูกช้างเขาจะแลเล็มกินหญ้าของเขา
อ๋อ
นะครับลองดู
พูดถึงช้างก็กระจัดกระจายไปทั่วนะคะ
ใช่ครับจะมีทั่วครับ
แต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
เขามีหลายฝูงใช่ไหม
มีครับมีประมาณ250ตัว
โอ้โห
ประมาณนะครับแล้วมีกระทิงประมาณ100 กว่าตัว
โอ้โหไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ไม่น้อยครับ
แต่ว่าที่นี่
แต่ที่กุยบุรีเนี่ยสามารถที่จะเห็นได้ทุกวัน
ค่ะ
เห็นได้ทุกวันน้องจะสังเกตนะครับ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นะครับ อันนี้หลายตัวนะครับ
ค่ะ
เขากำลังกินหญ้า
ตัวค่ะที่อยู่
นะครับ
ใน
อืม
เหมือนแบบดูในสารคดีเลยเนาะ
ครับ
ใช่
ซาฟารีจริง
พูดถึงถ้าเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะกลัวเราไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่เป็นไร
อ๋อ
ถ้า
เรายังอยู่ห่าง
คอยสังเกตนะครับถ้ายามใดที่เห็นช้างหูแกว่ง
ค่ะ
หางสายไปสายมาใช้ งวงเนี่ยเล็มหญ้ากินเขาสบายใจ
อืมอารมณ์ดีว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ ถ้ายามใดเราเห็นช้างเป็นฝูง
ค่ะ
ไม่น่ากลัว เพราะ
อืม
ช้างเป็นฝูงเนี่ยเขาจะมีลูกของเขา ซึ่งเขาจะต้องดูแลตามภาษาแม่กับลูกถ้ามีเหตุขึ้นมา
อืม ค่ะ
เวลามีเหตุขึ้นมาเนี่ย เขาจะเอาลูกเนี่ยไว้ตรงกลาง
อืม
ช้างแม่ช้างเลี้ยงทั้งหลายจะปกป้อง
จะอยู่จะล้อม
ล้อมลูกไว้ ครับ
ๆอันนี้อยู่เป็นครอบครัวหรือเปล่าคะ
ครับคล้ายๆครอบครัวครับ
นะคะเพราะมีตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันนะคะ
ครับ ช้างเนี่ยเราจะเรียกเป็นฝูง
ครับ
คือสัตว์ป่านะครับช้างป่าเนี่ยเราเรียกเป็นฝูงเรียกเป็นตัว ฮะแต่ถ้าช้างเลี้ยงอย่างสุรินทร์
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องเรียกเป็นโขลงกับเชือก
อ๋อเป็นโขลงอ๋อ
เพราะว่าเอาเชือกล่ามก็เลยเรียกเป็นเชือก
เราเรียกอย่างนี้ อ๋ออ๋อเรียกตรงนั้นอันนี้เราจะได้รู้
ครับ
แต่นี่เราไม่
ไว้ไง
ครับ
ได้ล่ามไว้
ครับอันนี้เป็นช้างป่า
อืม อืม
ทีนี้สัญชาตญาณช้างป่านี่ผมก็ต้องเรียนว่า เขาจะมีความเป็น คือเป็นป่านะเพราะงั้นโอเคเขาจะมีทั้งการระมัดระวังและแวดระวังภัยความดุร้ายอะไรก็เหมือนสัตว์ป่าทั่วๆไป
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าของกุยบุรีเราเนี่ยครับโชคดี ไม่เคยมีช้างทำร้าย นักท่องเที่ยวจะมาวันละ100
อืม
200 500 คน
ค่ะ
และเราคนมาเที่ยวเราเป็นปีก็ไม่มีใครถูกช้างทำร้าย
สมมุติว่าถ้าเราเดินเดินไปแล้วมีช้างเดินมาเนี่ยเขาก็ไม่ทำร้ายอะไรเราใช่ไหม
เขาก็ไม่ฮะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้สัญชาตญาณแต่โดยหลักแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะต้องดูเราอย่าไปอยู่ใกล้เขามาก
ค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
และการดูช้างเนี่ยนะฮะเราก็จะต้อง เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องดูทิศทางลมก่อน ว่าลมที่นั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับถ้าเขาพัดทางนี้
อ่าฮะ
เราอยู่เหนือลมไม่ได้ ถ้าเราอยู่เหนือลมช้างจะได้กลิ่น ฮะนะ
อ๋อนี่คือเทคนิคโอ้
ฮะช้างจะได้กลิ่นคน
ได้ความรู้เลย
นะฮะเมื่อช้างได้กลิ่นคนเสร็จปุ๊บเขาก็จะหลบหรือซ่อนไป
อื
มีทั้งนั้น
ม
มีรอยตีน
รอยนะฮะเดี๋ยวเราลองดูรอยช้าง
อันนี้เนี่ยเจ้าที่เขา
แต่ต่อให้เขามาอยู่
ที่ช้าง
ครับ
ใกล้เราขนาดนี้เขาก็อยู่ของเขาใช่ไหมเขาก็ไม่
ครับ คือโดยหลักสัญชาตญาณเนี่ยสัตว์เขาก็จะกลัวคนอยู่แล้ว
อ่าใช่
เขาก็เดินมาทาง
นะฮะโดย
ครับ
นี้นะคะ
สัญชาตญาณครับ
ค่ะ อันนี้เขาก็เตรียมเดินมาแล้วค่ะเขารู้อะ
เนี่ยเขาเดินมา
นั่นไงนั่นไงจะมีช้างน้อยแต่ว่ายังไม่ถึงกับเล็กเกิน
น่า เราจะเดินไปไหนกัน ค่ะ
ค่ะนู่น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  มี
กระต่ายมีครับ
อืม
ช้างน้อย
กระต่ายหมูป่าหมาในก็มี
กระต่ายอะคะ
จ้ะ
นั่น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 ช้างน้อย
กระต่ายมี อ้าวกระตัวกระจิ๋วเชียว
อ่าเห็นแล้วตัวจิ๋วมาก
เห็นไหมฮะ
<laughs> น่าไปเล่นเนาะ
น่ารักมากอ่ะ
หมาในหมาจิ้งจอกมี
อืม
อืมแต่เขาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ
หมด นะฮะ ครับก็อยู่ฮะแต่ก็เป็นสัญชาตญาณของเขาเขาก็จะอยู่ของเขา
ครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
ครับนั่นแหละ
ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ของป่านี้เนอะ
<laughs>
ครับ
มีสัตว์มากมายหลายประเภทมาก
ก็เป็นโชคดีของคนไทยนะฮะซึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะเห็น กุยบุรีซาฟารีเมืองไทย
เจอนกแก๊ก
ซึ่งเรารับประกันว่าเห็นได้ทุกวัน
ค่ะ สร้างมูลนิธิมาก่อตั้งมานานหรือยังคะ
ใช่ครับ เพิ่งจะมาตั้งได้1 ปีแล้วครับ
หนึ่งปี
อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วในวันที่13 มีนาคม 2555 เป็นวันช้างไทย
ค่ะ
เราวันนั้นเป็นวันเริ่มก่อตั้งและตอนนี้เราตั้งเสร็จแล้ว
อ๋อ
ครับ
อ๋อปี55
ครับปีที่แล้ว
งั้นก็เดี๋ยวพอครบ13มีนา56ก็ครบ 1ปี
ปีนี้เราก็จะจัดงานวันช้างอีก
อ๋อ
นะครับที่กุยบุรีเนี่ยเราจะจัดงานวันช้าง วันที่13 มีนา
ครับ
นะครับซึ่งเราจะจัดมีการทำบุญอุทิศให้ช้าง
อืม ค่ะ
มีจัดนิทรรศการช้างมีขายเสื้อช้างราคาถูก
อืมอืม
แล้วก็มีคอนเสิร์ตของดาราศิลปิน ที่หลายคนเข้ามาช่วย
อืม ค่ะ
โดยไม่คิดเงิน เพื่อหารายได้ทั้งหมดช่วยช้าง
อืม ค่ะค่ะ
ทีนี้นายอำเภอครับถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจอยากที่จะช่วยสมทบทุนอยากจะช่วยบริจาคเงิน
ช่วยเหลือ ค่ะ
เข้าให้กับมูลนิธินี่สามารถทำยังไงได้บ้างครับ
ครับก็สามารถบริจาคมาได้ที่มูลนิธิช้างป่าบ้านพ่อ
ค่ะ
ครับ
ธนาคารกรุงไทยสาขากุยบุรี เลขบัญชี
ครับ
ค่ะ <laughs>
723-019-0681 หรือจะบริจาค ผ่านทางในอำเภอกุยบุรี
อ่า
อืม
หมายเลขโทรศัพท์
ครับผม
087-077-2266
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมจดไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราขึ้นให้ที่หน้าจอเลยนะคะ
ครับ
ก็ใครที่รักช้างนะคะอยากจะช่วยเหลือช้างนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้สายตรงถึงนายอำเภอได้เลยค่ะ
อาสนใจก็
ครับ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเรามาชมตอนบ่ายตอนเย็น
ค่ะ
แล้วก็มีความสุข แล้วก็กลับบ้าน
ค่ะแค่นี้พอแล้ว
เนาะแต่มีความสุขจริงๆนะ
สามารถที่จะกลับกรุงเทพได้นะครับในเวลาจากนี่ไปเนี่ยจากป่าเนี่ยขับรถไปถึงกรุงเทพไม่เกิน4
ครับ
ชั่วโมง3 ชั่วโมงกว่าก็สามารถถึงกรุงเทพแล้ว
อ๋อ
โอ๊ยใกล้ๆ
เพราะ
อืม
นี่เอง
ฉะนั้นท่านสามารถที่จะมาดูช้างกระทิงวัวแดงในกุยบุรีซาฟารีเมืองไทยเนี่ย ไม่ต้องมาค้างคืน
อืม
ค่ะ
ท่านออกจากที่บ้านตอนเช้าๆสายๆให้มาถึงนี่3
อืม
โมงเย็น
ค่ะ
เสร็จจากนั้นพอท่านดูเสร็จ ท่านก็กลับบ้าน
อือฮึ
กรุงเทพได้
ค่ะ
ภายในเวลาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง
อื
ครับ
เนาะสบายๆไม่ไกลไม่ไกลครับ
ม ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะคะแค่ 3 ชั่วโมง
ครับ
อือฮึเราก็จะได้เห็นความสมบูรณ์ของป่าได้ขนาดนี้เพราะจริงๆเนี่ยเราคิดว่าป่าที่สมบูรณ์เนี่ยต้องไปอยู่บนภาคเหนืออยู่ในอีสานไกลๆหรือภาค
เนาะ อา
ใช่
ใต้ใช่ไหมคะ
เออต้องขับไป
ครับ
แต่นี่
หลายชั่วโมงเลยแต่อันนี้
ใช่
เลยหัวหินมานิดเดียวเองถึง
เลยหัวหินนิด
อะฮะ
แล้ว
เดียวครับ
แล้วดูสิ
ครับ
ไม่คิดว่าเราจะเห็นภาพสีเขียวขนาดนี้นะคะ
เนาะ
ห้อมล้อมตัวเราเลยนะคะมีภูเขาทั้งหมดเลย
<chuckles> ครับ
360องศามีแต่พื้นที่สีเขียวใช่ค่ะ
อากาศบริสุทธิ์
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 เราได้กลิ่นอายนะคะความเป็นธรรมชาติมากเลยคือกลิ่นของเหมือนคลอโรฟิลล์อะค่ะสี
จริงๆครับ
ครับ
ของ
เขียวๆอะค่ะ
ใช่
อ่
ต้นไม้
ครับเป็น
า
ในป่าตรงนี้นะครับ
ต้นไม้
ค่ะ ก็นี่ก็ใกล้6 โมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็คงต้องเริ่มกลับแล้วแล้วก็คืนความธรรมชาติเนี่ยให้กับ
อา
สัตว์ป่าทั้งหมด
กับสัตว์ป่าซะ
ก็ครับ
นะคะ
เอา
แล้ว
ก็ดูแล้วก็มาชมแล้วจะได้เก็บความประทับใจเอากลับไปที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ฝากให้ท่านผู้ชมนะคะที่สนใจแล้วก็มีความรักช้างนะคะแล้วก็รักสัตว์ป่า
ครับ ใช่
ทุกชนิดนะคะที่อยากจะอนุรักษ์ไว้นะคะก็แวะเวียนมาเที่ยวนะคะหรือว่า
ต้องเลย ลองมาแวะชมได้ครับ
ติดต่อท่านนายอำเภอก็ได้นะคะ
ได้แน่นอนครับ
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วรับรองเลยครับว่าท่านต้องประทับใจมากแน่ๆเหมือนที่ผมและพี่หนิงประทับใจอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะและในวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะคะ
ครับ
ค่ะที่ให้ความรู้กับเรามา
ครับ
ขอบคุณ
ตลอดขอบคุณ
ครับสวัสดี
มากๆเลย
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วพบกับเรา Siam Smile ในทริปต่อไปนะคะ
สำหรับ Siam Smile วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ติดตามได้กันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ Siam Smile เที่ยวที่นี่มีแต่รอยยิ้ม